ไทยภักดีกำลังนำการเมืองสะอาดครับเมื่อถึงเทศกาลเลือกตั้งทีไรเขาจะต้องรับเงิน ซื้อเสียงแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเงินซื้อเสียงตรงนั้นคือรูปแบบของการโกงประเภทหนึ่ง พรรคไทยภักดีจึงไม่ใช้เงินซื้อเสียงครับพรรคไทยภักดีนะ ผมบอกตรงๆครับ ถ้า ชนะครั้งหน้านะครับแบบที่ผู้พันพูด เราจะเข้าสภาแล้วไปพัฒนากฎหมายให้มันมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นแน่นอนครับ การลงศึกเลือกตั้งมันย่อมมีชนะแล้วก็ย่อมมีแพ้ ผมประกาศในมุมลบแล้วกันครับว่าถ้าวันหนึ่งไทยภักดีต้องแพ้เพราะไม่ได้ใช้เงินแต่ผมบอกพวกเราทุกคนเลยครับว่าพรรคไทยภักดีก็มีความภาคภูมิใจในตนเองที่ยังคงทำเรื่องที่ยากแต่เป็นเรื่องที่ถูกต้องครับพรรคไทยภักดีจะไม่มีส่วนร่วมในการซื้อเสียง ซึ่งเท่ากับพรรคไทยภักดีไม่มีส่วนร่วมในการโกงในอนาคต พรรคไทยภักดีไม่ส่งเสริมให้ระบบการโกงที่เลวร้ายอยู่ทุกวันนี้ ยังคงดำเนินต่อไป และพรรคไทยภักดี ก็จะต้องขอขอบคุณประชาชนทุกคนที่กากบาทให้พรรคไทยภักดีสนับสนุน การปราบโกงจึงเลือกพรรคไทยภักดีโดยที่พรรคไทยภักดีไม่ใช้เงินซื้อเสียงครับ